ท่านผู้ว่าการจังหวัด สมุทรสาครท่านวีรพัฒน์แสงจันทร์ และคณะ กับผมนายจตุยภูมิสารนายอำเภอเมืองสมุทรสาคร ในฐานะตัวแทนของราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรส่วนท้องถิ่นองค์กรภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในเขตตำบลโคกขาม ทุกคน ขอกล่าวต้อนรับท่านผู้ว่าธีรพัฒน์แสงจันทร์ผู้ว่าการจังหวัดสมุทรสาครและคณะด้วยความยินดี ที่โอกาสที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้นำโครงการ จังหวัดสมุทรสาครเคลื่อนที่ออกมาให้ความช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนตลอดจนนำบริการของส่วนราชการ ออกมาให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ณ วัดโคกขามหมู่ที่2ตำบลโคกขามแห่งนี้
ถึงวัดบ้านไร่พร้อมทั้งปรับปรุงผิวจราจร ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางสำนักงานทางหลวงชนบทมาด้วยเหรอฮะ ทางชนบทก็มาด้วยวันนี้นะครับ
ถือว่านี่เป็นกำลังใจของบุตรหลาน ชาวตำบล
มาถ่ายรูปกันครับสูงอายุท่านก็นั่งประจำที่ได้เลยนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ได้สัมภาษณ์ผู้สูงอายุก็แสดงความขอบคุณมาทางผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับพี่สิรินาถนะครับกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดสมุทรสาครเราก็ดำเนินการอย่างเข้มแข็งสาครที่วัดโคกขามแห่งนี้แล้วก็จะเยี่ยมชมบูธต่างๆนะครับโดย
ครับ แต่ ทุกท่านก็รู้สึก ครับ ต่างๆนะครับที่มีมา ทำการให้ท่านได้เก็บเกี่ยวเรียนรู้เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ นะครับมันเป็นกำลัง
งานของเราเยอะนะครับ
ตอนต่อไปพี่น้องประชาชนเรา
<laughs>